สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า สุตตะของตถาคต คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ แก้ได้ทุกเรื่อง ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ สุตตะของพระผู้มีพระภาคเนี่ยมีประโยชน์เพื่อนๆทำให้เราเนี่ยเข้าสู่สัมมาทิฏฐิเป็นผู้ฉลาดนะ เป็นผู้เอาตัวรอด จากอบายทุคติวินิบาตนรกได้ อีกมุมหนึ่งเพื่อนๆที่ชาวพุทธเรา อาจจะเข้าใจผิด และมีการประพฤติปฏิบัติกันไม่ถูกต้องคือ การแก้กรรม หรือการสิ้นกรรม ดับกรรม เราเคยได้ยินว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม นะฮะแล้วเราจะพ้นกรรมอย่างไร เราจะสิ้นกรรมอย่างไร วิธีสิ้นกรรม ดับกรรม พ้นกรรม หรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าแก้กรรมนะฮะ เราอยากจะพ้นกรรมหมดกรรมเนี่ย แต่เราไปทำอะไร เราไปทำในสิ่งที่พุทธเจ้าไม่ได้สอน เช่นไปสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา บังสุกุลเป็นบังสุกุลตายนะ <coughs> เราไปรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ ดูฤกษ์ดูยาม เราไปทำพิธีกรรมต่างๆที่พุทธเจ้าบอกว่า ไม่สามารถที่จะทำให้กรรมเนี่ยสิ้นไปได้ ดังนั้นวิธีที่จะทำให้กรรมเนี่ยสิ้นไปได้เนี่ยที่ถูกต้องคืออะไร อริยมรรคมีองค์8เพื่อนๆมรรคมีองค์8หนทางในการสิ้นกรรม พระองค์ตรัสไว้เลยว่าอริยมรรคอัฏฐังคิขมรรคนี่นั่นเอง คือกัมมะนิโรธคามินี ปฏิปทานะฮะ ปฏิปทา ทำให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม กรรมจะดับไปได้ด้วยมรรคมีองค์8เพื่อนๆมรรคมีองค์8 2ข้อแรกเนี่ยเป็นปัญญา3ข้อกลางเป็นศีล3ข้อท้ายเป็นสมาธินะฮะตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติ และสัมมาสมาธินะฮะ2ข้อแรกคือปัญญา3ข้อกลางคือศีล3ข้อท้ายคือสมาธิ ศีลสมาธิปัญญานั่นเองเพื่อนๆเราอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย ก็สิ้นกรรมได้แล้วฮะ ไม่ต้องวิ่งไปหา พิธีกรรมอะไรเลยเพื่อนๆศีลสมาธิปัญญาหรือมรรคมีองค์8เนี่ย ตรัสย่อเหลือ2คือ สมถะ วิปัสสนา สมถะวิปัสสนาเป็นชื่อแทน อริยมรรคมีองค์8เพื่อนๆแค่เราเจริญสมถะสมถะคืออะไรฮะสมถะแปลว่าสงบ สังวรสำรวมการที่จิตมีอารมณ์อันเดียว มีจิตตั้งอยู่กับกายหรือลมหายใจเนี่ย ที่เราฝึก นะฮะอยู่กับลมหายใจเราเอาจิตเนี่ยอยู่กับลมหายใจเข้าออกเนี่ยเพื่อนๆนั่นคือสมถะแล้วเวลาเราจิตอยู่กับลมเนี่ยจิตอยู่กับลมตลอดไหม ไม่ตลอดมันเคลื่อนไปใช่ไหมฮะ